เราอยากจะบอกว่า ในเมื่อมันเกิดแบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้พี่น้องประชาชนเขาได้ระบายในความที่เขาอัดอั้นตันใจกับนายกที่มาจากการรัฐประหารนายกที่ไม่เคยสร้างคุณงามความดีใดๆเลยนะครับให้ชาวบ้านเขาได้แสดงความคิดเห็นออกมาแล้วท่านควรพิจารณาปรับปรุงหากท่านเป็นคนของประชาชนจริงๆ
ครับชื่อไมค์ ภานุพงศ์จัดนอกครับ อายุ ยี่สิบหก ปีครับ เป็น เด็กคนหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดระยองครับแล้วก็เห็นปัญหาของรัฐสวัสดิการในช่วง อายุ สิบเจ็ด สิบแปด เราอยู่ในครอบครัวที่ฐานะยากจนนะครับก็เห็นปัญหาหลายๆอย่างแล้วก็ไม่ได้เข้าถึงสวัสดิการของรัฐจาก เด็กคนหนึ่งในตอนนั้นนะครับก็พยายามที่จะผลักดันปัญหารัฐสวัสดิการเหล่านี้ให้มันแพร่กระจายมากขึ้นในหมู่บ้านตัวเองก็ ไปทำงานร่วมกับพัฒนาสังคมจังหวัดนะครับโดยเป็น ตอนนั้นได้รับตำแหน่งเลขานะครับเลขานุการสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดระยองนะครับ ภายหลังมาได้รับการเลือกตั้งจากเด็กและเยาวชนในจังหวัดได้เป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดระยองจนได้เข้าไปทำงานในพัฒนาสังคมจังหวัดระยองนะครับจึงได้รู้ ขั้นตอนกระบวนการมากขึ้นว่าการรับ สวัสดิการของรัฐมันยุ่งยากแล้วก็ มีขั้นตอนที่มากมายทำให้ประชาชนหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจในตรงนั้น จากเด็กในวันนั้นนะครับเข้าสู่สนามการเมืองจากการที่เราไปทำรัฐสวัสดิการในพื้นที่และเรา ถูกกระทบด้วยปัญหาโควิดตอนที่มีการนำทหารอียิปต์เข้ามาในจังหวัดระยองแล้วก็มีการเปลี่ยนพื้นที่พักอาศัยจากในกองทัพเรือเป็นกลางเมืองของจังหวัดระยองซึ่ง ประชาชนหลายๆคนไม่ทราบทำให้สถานการณ์โควิดณตอนนั้นเนี่ย เเป็นที่เดือดร้อนกับประชาชนมาก ประชาชนไม่สามารถออกไปขายของไม่สามารถออกไปทำงานไม่สามารถออกไปไหนได้เลย เรารู้สึกว่าการที่เราคนหนึ่งออกไปทำสิ่งต่างๆที่มันเปรียบเสมือนการช่วยรัฐในทางในทางหนึ่งกลับกลายเป็นว่าถูกรัฐนั่นแหละที่เป็นผู้ไม่รักษาระเบียบวินัยไม่รับผิดชอบต่อเอ่อการกระทำต่างๆที่ สอนประชาชนหรือว่ามีคำสั่งให้ประชาชน วันนั้น ก็ตัดสินใจไปชูป้ายถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่ลงพื้นที่จังหวัดระยองหลังจากที่มีเหตุการณ์เรื่องของทหารอียิปต์ เข้ามาในจังหวัดระยอง ก็ มีสองคำถามที่ตั้งไว้ในใจแล้วก็จะไปถามนะครับว่า หนึ่งท่านจะรับผิดชอบต่อการกระทำที่มันเกิดขึ้นอย่างไรกับสองท่านจะเยียวยาคนระยองอย่างไร
ครับเราอยากถามท่านนายกครับว่าท่านนายกจะรับผิดชอบอย่างไรครับ กับการที่ทำให้คนระยองต้องประสบปัญหาแบบนี้ครับ
ในวันที่เราไปชูป้ายวันนั้นนะครับเป็นวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลาประมาณบ่ายสามโมงเราถูกตำรวจนอกเครื่องแบบ ในตอนนั้นเราไม่ทราบว่าเป็นตำรวจ นะครับถูกอุ้มขึ้นรถที่ไม่ใช่รถตำรวจ
ไม่ ผมไม่ผิดแล้วผมจะไปทำไม ผมไม่ไป
ไปสู่หน่วยปฏิบัติการพิเศษหน่วยหนึ่งทำให้เกิดเป็นไมค์ระยองขึ้นมาในวันนั้นหลังจากที่เข้ามาสู่สนามการเมืองแล้วเราก็ นำปัญหาต่างๆที่เราเคยพบเห็นในจังหวัดมาเล่าสู่เวทีของประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาของ อี อี ซี ปัญหาของแรงงานปัญหาของรัฐสวัสดิการและปัญหาของมลพิษสิ่งแวดล้อมต่างๆรวมถึงเราพูดถึงเรื่องสถาบันพระพระมหากษัตริย์นะครับเพราะว่าในพื้นที่เองเรารู้อยู่แล้วว่าพระมหากษัตริย์เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของบริษัทใหญ่ๆที่ทำให้เกิดปัญหาของสิ่งแวดล้อม เราไม่ได้บอกว่าพระมหากษัตริย์เป็นคนสร้างแต่พระมหากษัตริย์คือผู้ที่เป็นหุ้นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามองว่าท่านคงมีท่านคง ต้องทำสิ่งใดสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะช่วยให้กับคนระยองได้ได้มีอากาศที่ดีมากขึ้น นะครับแล้วก็เข้าสู่สนามการเมืองซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ได้คาดหวังขนาดถึงขั้นที่จะมีคนมาเรือนหมื่นเรือนแสนนะครับเป็นอะไรที่ประทับใจแล้วก็ไม่เคย ได้รับประสบการณ์นี้มาก่อนถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ม็อบที่ประทับใจที่สุดคือวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ กันยาที่สนามหลวงนะครับมีคนมากว่าเกือบ สองแสน คนนะครับจากการคำนวณของวิศวกรท่านหนึ่งนะครับในฝ่ายประชาธิปไตยการ เปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจระหว่างอำนาจเผด็จการกับประชาธิปไตยเกิดขึ้นหลังจากที่มีคนรุ่นใหม่ออกมาเรียกร้องจำนวนมากขึ้นในปี หกสาม นะครับ ถ้าย้อนกลับไปในปี ห้าสาม
ผ่านสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมเอ
ฝ่ายอนุรักษ์นิยมมีความแข็งแกร่งมากสำหรับการนำประเทศครองอำนาจจนมาปี
เอส
หกสาม ผ่านไป สิบ ปีฝ่ายประชาธิปไตยเริ่มแข็งแกร่งมากขึ้นประชาชนเริ่มรับรู้ปัญหามากขึ้นในสังคมเราเริ่มเปิดโปง ความจริงต่างๆให้กับประชาชนได้รับรู้ทำให้ประชาชนมีฉันทามติร่วมกันว่าต่อจากนี้ไปเราต้องสู้กับเผด็จการ ถ้าถามว่าตัวเองรู้สึกอย่างไร รู้สึกสำเร็จ นะครับเราไม่สำเร็จด้วยการไล่ประยุทธ์แต่เราสำเร็จด้วยการเปลี่ยนวัฒนธรรมของสังคมไปจากเดิมถ้าให้พูดถึงเรื่องของนักการเมือง เราต้องไปพูดว่า การที่คุณจะเข้ามาเป็นนักการเมืองเนี่ย
หรือว่าจะเลือกทางฝ่ายของนายทักษิณ
สิ่งสำคัญที่สุดของคุณเนี่ย คือการที่คุณจะต้องมารับใช้ประชาชน
ในเมื่อพรรคประชาธิปัตย์พูดออกมาชัดถ้อย
ซึ่งในขณะที่คุณไปหาเสียงเนี่ยคุณไปไหว้ประชาชนแล้วคุณบอกว่าคุณจะเข้ามาเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับการที่คุณเข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำเนี่ยคือคุณต้องเปลี่ยนในทางกระแสสังคม คุณต้องยอมรับ ความเห็นต่างคุณต้องยอมรับกับฉันทามติที่พวกเราเรียกร้องในฝ่ายประชาชน คุณต้องเป็นตัวแทนของเราให้ได้ในในฝ่ายนิติบัญญัตินะครับเข้าไปสู่สภา การที่ คุณจะเล่นเกมการเมืองอย่างไรก็ตามแต่สิ่งสำคัญที่เราอยากจะบอกคุณคือคุณอย่าลืมประชาชนเพราะว่า คุณต้องนึกถึงว่าคุณเข้าไปสู่ในสภาได้คือปากกาของประชาชน แบมกับตะวันกำลังอดอาหารอดน้ำอยู่ในเรือนจำนะครับเราในฐานะเป็น คนหนึ่งที่เคลื่อนไหวทางการเมืองเช่นเดียวกันรู้สึกเป็นห่วง และ พร้อมด้วยกันนั้นคือความเคารพในการต่อสู้ของน้องทั้งสองคน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เจตนาหลักของน้องไม่ได้เรียกร้องเพื่อตัวเองแต่น้องๆทั้งสองคนเรียกร้องเพื่อเพื่อนที่อยู่ในเรือนจำอีกมากกว่าสิบคนให้ได้ออกแล้วก็ได้รับอิสรภาพผู้ที่คิดต่างและผู้ที่เห็นต่างไม่ควรถูกตีตาว่าเป็นอาชญากรนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากระบวนการยุติธรรมศาลรวมถึงผู้มีอำนาจที่อยู่เบื้องหลัง จะไม่ฆ่าชีวิต น้องๆเยาวชนเหล่านี้นะครับจากน้ำมือท่าน แล้วก็ จะบอกกับผู้มีอำนาจว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตประชาชนถูกฆ่าไปด้วยพวกท่านพวกท่านก็เตรียมตัว แลกด้วยชีวิตของพวกท่านเอง